สวัสดีครับ วันนี้ ให้ชมพระกริ่งกันบ้างครับ ท่านชมครับ กริ่งนี้ จะเป็นกริ่งที่เก่ามากครับ นี่ฮะท่านดูก่อน นี่ฮะเก่ามากๆครับ ท่านชมครับนี่ฮะ นี่ฮะ น่าจะเป็นกิ่งปวเรศ ของวัดบวรยุคต้นๆเลยนะฮะ ยุคต้นๆนะฮะ ดูความแห้งของเนื้อความเก่า นี่นะครับ น่าจะเป็นนวโลหะหรือเนื้อออกสำริดเงินเนี่ยนะฮะดูท่านดูครับดูครับ เนี่ยฮะ ท่านดูครับดูครับ เนี่ยด้านบนท่านนะฮะ อันนี้ด้านล่างท่านครับ ท่านชมฮะเนี่ยฮะ อ้าวเดี๋ยวลองดูขยายบ้างลองดูขยายกันบ้างครับ ขยายก็เต็มที่เลยครับ โอเคครับนี่นะฮะ ดูด้านหน้าท่านฮะ ดูโลหะนะดูความเหี่ยวนะ เหี่ยวย่นเลยครับท่านฮะ นี่ฮะ เนื้อเหี่ยวย่นนะฮะ ครับ อันนี้เก่ามากครับ แต่ผมไม่รู้ว่าที่ไหนแต่รูปแบบพิมพ์ทรงก็น่าจะเป็นของวัดบวรฮะ เนื้อแห้งครับเหี่ยวย่นกระแสออก นั่นให้เห็นกระแสทองอะไรต่างๆนะชัดเจน เนี่ยฮะ จะออกเนื้อนวะโลหะ และออกสำริดอะไรเหล่านี้ผมบอกไม่ถูกอ่ะ แต่รู้ว่านี่คือพระแท้ครับท่านดูฮะนี่ฮะแท้ฮะ ท่านดูเนื้อสิฮะนี่ฮะความเหี่ยวความย่นของโลหะดูฮะ นี่ครับท่านชมฮะ นี่ฮะมีกระแส เต็มองค์ครับ แห้งเหี่ยวย่น เป็นพระที่ดูง่ายครับดูง่ายมากๆครับเนี่ยฮะ รับประกันแท้ 100% องค์นี้ นะฮะนี่ฮะ นี่ครับดูที่ฐานบ้างฮะเดี๋ยวโทษอ้าวดูตรงฐานครับนี่ฮะดูตรง บัวหลังอะบัวหลังเนี่ยรอบองค์ท่านนะฮะ นี่ฮะมีเนื้อนี่ฮะเป็นกระแสเดี๋ยวโทษครับ เนี่ยชมฮะชม ครับ ครับดูนะฮะโอเคครับเอาแค่นี้ก่อนครับ ดูหน้าอีกครั้งครับผมโอเคครับ สวัสดีครับท่านฮะ